วิธีประกอบขั้ว spark ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้มาดูว่าวิธีเจาะเจาะยังไงนะครับวางเข็มเข็มยังไงนะครับแล้วก็วิธีทำทำยังไงวันนี้มีอะไรกี่บงกี่แบบวันนี้ผมจะมาอธิบายครบขั้นตอนนะครับในการทำขั้ว spark เจาะวางขั้ว spark ในห้องรังเพลิงไปติดตามครับ สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าสิบ Pvcgas นะครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้ขอรับนะพูดถึงว่าตามหลักจริงๆคลิปนี้ผมจะเลยครบอ่า หนึ่งแสนวิวนะครับนะแต่บังเอิญว่าผมทำขั้ว spark วันนี้เจาะขั้ว spark เลยมา จะมาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูว่าวิธีขั้นตอนนะครับวิธีการเตรียมขั้ว spark เจาะ spark ขั้ว spark แล้วก็วางขั้ว spark ในระยะเท่าไหร่ทำยังไงวันนี้ผมจะทำให้ทุกขั้นตอนนะครับเพื่อนๆครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปเฉลยให้นะครับอ่าหนึ่งแสนวิวนะครับเพื่อนๆครับ ผมเคยอธิบายไปแล้วครั้งก่อนนะครับแต่เป็นรูปภาพไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นอ่าไม่ได้เห็นของจริงครับนะวันนี้ผมจะ ทำวิธีทำให้ดูว่าตั้งแต่เริ่มแรกทำยังไงนะครับเพื่อนๆครับผมบอกแล้วนะครับขั้ว spark ครับ ผมจะมาใช้ทีหลังผมจะไม่ใช้สายแลนเพราะว่า สายขั้วของมันนะครับสายขั้ว spark นะครับสายเส้นสายแลนนะครับ ฉนวนอุ้มนะครับมันจะหนานะครับ นะครับมันจะหนาถ้าบางผมบอกแล้วถ้าบางครับไฟมันจะกระโดดได้นะครับไฟมันจะรั่วได้เวลาเราจุดแมกนิโตนะครับนะก็ถ้าใช้สายหนาๆเหมือนสายแลนพวกนี้มันจะหนาไฟมันจะไม่กระโดดมันจะไม่รั่วตรงสายนะครับนะ เข็มผมก็ยังใช้เข็มหมุดเหมือนเดิมนะครับนะเข็มหมุดบัดกรีด้วยสายแลนนะครับหลังจากนั้นผมเอาสายไฟข้างในสายแข็งกับสายไฟบ้านครับสายแข็งข้างในนะครับนะ เอามาสวมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับสายขั้ว spark ครับนะก่อนที่เราจะไปใส่ในห้องรังเพลิงนะครับนะขั้นตอนแรกก็ก่อนนะครับนะ กาวร้อนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ เราต้องหยอดกาวร้อนก่อนนะครับจะโลมกาวร้อนนะครับนะจะโลมกาวร้อนจากโคนเข็มตรงนี้นะครับนะแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับนะเอากาวร้อนมาจะโลมก่อนนะครับนะถ้าเราไม่ชโลมนะครับนะ เวลามันอยู่ในห้องเผาไหม้นะครับนะมันจะละลายง่ายนะครับนะถ้าเราเสริมด้วยกาวร้อนก่อนนะครับนะมันก็เสริมความแข็งแรงทำให้การจะรอการ หลอมละลายของมันมันจะช้าลงนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเราไม่ทานะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับนะมันจะละลายทำให้ขั้ว spark มาโดนขั้ว spark ลามมาถึงขั้ว spark ทำให้ สายขั้ว spark ที่เราบัดกรีครับมันจะขาดได้นะครับนะเราต้องชโลมก่อนนะครับ เพื่อนๆสมาชิกครับ อย่าไปโดนปลายขั้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับอย่าไปโดนปลายมันนะครับจะโลมแบบนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับนะจะโลมทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งครับนะเดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเราต้องมาวัดก่อนนะครับวัดระยะนะครับที่เราจะเจาะนะครับนะครั้งก่อนผมเคยวาดรูปไปไปดูแล้ววาดรูปไปเพื่อนๆสมาชิกได้ดูแล้วครับแต่ครั้งนี้ผมจะทำให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับนะ ถ้าเป็นท่อรังเพลิงครับนะของผมไม่ว่าจะเป็นบอลวาล์วหรือว่าวาล์วออโต้นะครับนะระยะการวางนะครับนะการเจาะ เพื่อจะวาง ขั้ว spark ครับนะผมจะใช้อยู่ที่หกเซนติเมตรนะครับนะนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับมา ดูจากรูนะครับจากด้านบนมารูนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับจะอยู่ที่หกเซนติเมตรนะครับคงจะเห็นนะครับหกเซนติเมตรนะครับนะ แล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับหกเซนติเมตรแล้วระยะนะครับนะรูต่อรูนะครับนะรูต่อรูอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนะครับนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับหนึ่งเซนครึ่งนะครับ เห็นหรือเปล่าครับเพื่อนๆสมาชิกครับ คงจะเห็นนะครับระยะรูนะครับ หนึ่งเซนครึ่งนะครับนะ แล้วเราก็ไปเจาะนะครับนะ เจาะนะครับอ่ะ ต้องใช้ดอกสว่านให้เท่ากับขั้ว spark พอดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเวลาเสียบเข้าไปให้มันฟิตฟิตนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับให้ฟิตสักหน่อยนะครับนะ อย่าให้มันหลวมนะครับต้องเจาะแล้วให้มันฟิตฟิตสักหน่อยนะครับนะผมจะใช้อยู่ประมาณเบอร์สามมิลนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับดอกสว่านถ้าเกิดว่ามันฟิตถ้าเกิดมันใส่ไม่เข้าก็ประมาณคว้านไปสักหน่อยนึงให้มันเข้าแบบฟิตฟิตสักหน่อยนะครับนะแล้วก็ต่อไปก็จะมาหยอดกาวเดี๋ยวผมไปเจาะให้เสร็จแล้วก็มาฝังแล้วก็หยอดกาววิธีหยอดกาวหยอดยังไงเดี๋ยวไปดูครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ครับสมาชิกครับพอเจาะแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับนะเจาะเข้าไปแล้วนะครับนะระยะก็ผมบอกแล้วว่าจากนี้มาถึงรูนี้นะครับนะหกเซนติเมตรนะครับระยะรูระหว่างรูอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนะครับนะหลังจากนั้น เอาเข็มนะครับนะมาใส่เข้าไปเลยนะครับนะ ใส่เข้าไปทั้งสองด้านนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ ระยะผมบอกแล้วนะครับเวลายึดเข้าไปในห้องรังเพลิงนะครับเวลาที่เราเจาะแล้วเรายึดเข้าไปในห้องรังเพลิงครับให้มันโผล่อยู่ข้างในนะครับนะก็ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ เพราะว่าจะ มา ทำไมผมบอกว่าหนึ่งเซนติเมตรนะครับนะเพราะว่านะครับนะถ้ามันยาวเกินนะครับเวลามันจุด spark ขั้วระเบิดนะครับเวลามันระเบิดในท่อเผาไหม้นะครับนะมันจะมีแรงดันทำให้เข็มมันขยับได้นะครับเพื่อนๆที่ครับถ้ายาวมันยิ่งขยับเวลามันจะ เวลาการเผาไหม้เกิดการเผาไหม้แล้วก็แรงออกจากห้องเผาไหม้นะครับนะมันจะทำให้เข็มมันขยับนะครับนะถ้าเราทำให้สั้นๆนะครับนะมันก็จะไม่ขยับนะครับเพื่อนๆที่ก็ยิ่งยาวมันยิ่งขยับนะครับนะ ทำให้ขั้ว spark ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับนะก็ อยู่ประมาณนี้เพื่อนๆสมาชิกเห็นขั้ว spark ไหมครับนะก็ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับนะ จนเข้าหากันนะครับนะก็ระยะขั้วก็อยู่ที่ห้ามิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆครับนะห้า ห้ามต่ำกว่าห้ามิลลิเมตรนะครับถ้าเกิดว่าต่ำกว่าห้ามิลลิเมตรนะครับไฟมันจะเป็นสีส้มหรือสีเหลืองหรือสีแดงครับทำให้การจุดเผาไหม้ของแก๊สในห้องเผาไหม้ของเราในห้องรังเพลิงของเราครับมันไม่สมบูรณ์นะครับทำให้แก๊สมันไม่มีแรงดันพอนะครับต้องให้เป็นสีฟ้า เท่านั้นสีฟ้ากับสีขาวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็เดี๋ยวผมจะเอา กาวร้อนมาหยอดนะครับ สักครู่ครับจัด จัดขั้ว spark ก่อนนะครับ พอจัดเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอากาวร้อนมาหยอดก่อนนะครับอันดับแรกเอากาวร้อนมาหยอดโคนข้างนอกก่อนนะครับนะเพื่อให้มันอยู่ตัวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ หยอดไปนิดเดียวก่อนนะครับให้มันอยู่ตัวนะครับ นะครับ รอให้มันแห้งสักหน่อยครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปหยอดข้างในขั้วข้างในครับแล้วก็เอาผง พี วี ซี มาโรยครับเดี๋ยวผมจะให้ตรงนี้มันแห้งก่อนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ก่อนที่เราจะโรยผง พี วี ซี นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเราต้องเอาแมกนีโตมาลองก่อนนะครับว่ามันขั้ว spark มันพอดีหรือเปล่าครับจุดว่าไฟมันเป็นสีฟ้าหรือสีขาวหรือเปล่านะครับเราก็เอาแมกนีโตของเรานะครับที่เราจะใช้นะครับเอามา ต่อเข้ากับสายขั้ว spark นะครับแล้วก็เรามาเช็คดูว่ามันจะ ติดหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นสีฟ้าหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสมาชิกเห็นไหมครับ เห็นสีฟ้าไหม นะครับขั้ว spark เห็นไหมครับ สักครู่นะครับ ถ้าได้ระยะระยะนี้แล้วนะครับเป็นสีฟ้าแล้วแสดงว่าผ่านนะครับนะแล้วต่อไปก็เราก็เอากาวร้อนมาหยอดแล้วก็เอาผง พี วี ซี มาหยอดข้างในนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับหยอดข้างในเสร็จแล้วครับนะหยอดตรงโครงขั้ว spark ข้างในนะครับนะเพื่อป้องกันไม่ให้เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับนะ ขั้ว spark ครับถ้าเราไม่นี่นะครับนะถ้าเราเอาไม่เอา ผง พี วี ซี มาโรยนะครับนะมันก็จะทำให้รั่วเวลาการจุดระเบิดในห้องเผาไหม้ครับมันจะรั่วตรงขั้ว spark ครับแล้วก็มันจะรั่วมาข้างนอกครับทำให้ขั้ว spark แล้วก็ขั้วขั้วสายไฟบัตรีข้างนอกครับนะมันจะขาดนะครับนะแล้วก็ทำให้อากาศข้างนอกมันเข้าไปข้างในนะครับพออากาศเข้าไปข้างในก็มันก็จะยิงไม่ติดนะครับเพื่อนๆที่ครับผมก็ทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมจะเอาผง พี วี ซี มาหยอดนะครับนะก่อนจะหยอดผง พี วี ซี นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับนะผม ต้อง เอากาวตาช้างนะครับนะเอากาวตาช้างมาหยอดขั้วข้างในก่อนแล้วก็ถึงจะ ไปใช้ผง พี วี ซี มาโรยนะครับ ก่อนจะโรยผง พี วี ซี นะครับนะผมต้องเอากาวร้อนนะครับหยอดข้างในขั้ว spark ก่อนนะครับหยอดเสร็จปุ๊บนะครับผมก็เอาผง พี วี ซี ไปโรยอุดตรงโคนทั้งสองขั้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ก็เพื่อนๆสมาชิกก็คงอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับนะ นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาผง พี ซี นะครับนะ ตักเข้าไปนะครับนะ ตักเข้าไปโรยข้างในนะครับ โรยข้างในนะครับนะ โรยให้มันปิดขั้วข้างในนะครับนะปิดขั้วข้างในนะครับนะโรยปิดขั้วข้างในทั้งสองขั้วนะครับพอปิดขั้วนะครับนะดูแล้วมันปิดขั้วครบหมดแล้วนะครับนะเราก็เอากาวร้อนไปหยอดอีกทีนะครับเพื่อนสมาชิกครับเพื่อเสริมความแข็งแรงอีกครั้งครับเดี๋ยวผมจะหยอดให้เสร็จนะครับ หลังจากเราใส่หยอดผง พี ซี นะครับโรยโคนไปแล้วนะครับหยอดกาวร้อนอีกรอบหนึ่งครับก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนๆสมาชิกจะมองเห็นหรือเปล่าครับนะผง พี วี ซี ผมจะเป็นสีดำนะครับสีดำสีเทานะครับนะก็อุดโคนหยอดโคนหมดนะครับนะแล้วก็พอได้ลักษณะนี้แล้วครับเพื่อนๆสมาชิกครับเราต้องมางออีกครับนะงอ นะครับนะ งอขั้ว spark นะครับนะ พองอเสร็จปุ๊บนะครับนะ ติดกาวร้อนพอติดกาวร้อนเสร็จปุ๊บครับตรงนี้ต้องเอาผง พี วี ซี มาพอกตรงโคนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพื่อกันรั่วจากข้างในอีกรอบนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพื่อเสริมความแข็งแรงครับนะก็เพื่อนๆสมาชิกคงจะเข้าใจนะครับอันนี้ผมอธิบายนะครับขั้นตอนแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มเริ่มจากการเราเตรียมขั้ว spark นะครับนะต้องใช้สายแบบไหนนะครับทำยังไงนะครับนะ วิธีการเจาะนะครับเจาะท่อรังเพลิงของเรานะครับแล้วก็วิธีการระยะห่างการวางขั้ว spark นะครับแล้วก็พอเสียบขั้ว spark เข้าไปครับระยะหนึ่งเซนติเมตรครับห้ามยาวเกินกว่านั้นนะครับถ้ายาวเกินนะครับเพราะการจุด spark ข้างในนะครับทำให้เปิดความแรงดันแล้วทำให้มัน เข็มมันขยับได้ทำให้สับขั้ว spark มันติดติดดับดับนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ วันนี้เอามาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกแล้วทุกขั้นตอนนะครับนะแล้วตรงนี้เราอย่าไปเพิ่งใส่ เราต้องใส่เข็มขั้ว spark ให้เสร็จก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปลนไฟนะครับลนความร้อนนะครับเราจะใส่บอลวาล์วก็ได้เราจะใส่วาล์ว auto ก็ได้ข้างหน้านะครับแต่เราต้องเจาะผมบอกแล้วให้เจาะมาถึงจากขอบตรงนี้มาถึงหกเซนติเมตรนะครับนะเราจะใช้ได้หมดทั้งบอลวาล์วแล้วก็วาล์ว auto นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็คงจะเข้าใจครับคลิปนี้มีประโยชน์สิบไลค์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะครับนะแล้วท่านจะได้ไปพลาดคลิปทุกคลิปนะครับผมเอาความรู้มาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับนะคลิปหน้าจะเลยหนึ่งแสนวิวกับเพื่อนๆสมาชิกครับเพื่อนๆสมาชิกครับนะแน่นอนครับคลิปหน้าจะเลยแน่นอนนะครับนะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับนะได้รับของขวัญนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ